รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม
Ha la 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 la. Ha la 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 le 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 le. Rumba, rumba, rumba.
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Otto Channel นะครับ วันนี้มาเข้าป่าอีกแล้วครับผม วันนี้มาอยู่ท่าซอยสิบเก้านะครับ ตอนแรกก็ว่าจะไปเจษฎานะครับ แต่นึกขึ้นมาได้ครับ วันนี้วันเสาร์เรือด่วนมันยังวิ่งอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่ไปดีกว่านะครับกะเดี๋ยวไปพรุ่งนี้ครับ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ มาตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้ว เพิ่งจะตีเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็รอปลากินอย่างเดียว วันนี้จริงๆก็มาลองสูตรใหม่นะครับ เพราะว่ามีคนให้ขนมปังมาบานเลยครับ เมื่อวานมีน้าใจดีให้ขนมปังป่ามาเต็มเลยครับ ก็เลยลองปรับเปลี่ยนสูตรดูนะครับ ไม่รู้มันจะกินหรือเปล่านะ วันนี้บรรยากาศดีครับ น้ำเรียบ รู้สึกว่าน้ำกำลังเพิ่งจะเริ่มขึ้นด้วยนะครับ ปลายังไม่แดกครับ มาดูบรรยากาศกันดีกว่า วันนี้วันเมื่อวานเมื่อวานนี้ผมมาตอนเย็นนะ รู้สึกว่าคนจะตกกันเยอะอยู่เหมือนกันท่านี้ คนเริ่มมากันแล้ว นี่ครับ ปลาก็เริ่มมีกินแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่าผมมาตกนี่ก็เริ่มกินแต่ว่าปลามันไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะฮะ ไซส์มันเล็กๆครับปลาใหญ่ไม่ค่อยมีเลยท่านี้ นี่ครับบรรยากาศ เมื่อคลิปที่แล้วก็ได้ไปเยอะอยู่นะครับประมาณเกือบเกือบสองโลครับแต่มันเป็นปลาเล็กซะเป็นส่วนมาก พวกปลากระมังเนี่ยครับตะโกกก็ตะโกกไซส์เล็กไซส์จิ๋ว มันเหมือนจะเป็นที่อนุบาลลูกปลาเลยตรงนี้ เพราะว่าน้ำไม่ค่อยไหลน้ำน้ำมันไม่แรงครับ เหมาะกับปลาตัวเล็กมาอยู่จริงๆปลาเล็กอยู่เยอะนี่ก็น่าจะมีนักล่าเยอะอยู่ก็ไม่ค่อยมีนะ ปลานักล่านี่ไม่ค่อยมีจะมีก็พวกปลาดุก ปลาช่อนนี่ก็เห็นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตีมันก็ลำบากหน่อยเพราะช่วงนี้หน้าหน้าแล้งนะครับน้ำเริ่มจะ ลงเยอะแล้ว ตอนเย็นนี่ลงเยอะมากเลย แต่ตอนนี้นี่ปลายังไม่แหลกครับนี่ครับบรรยากาศสวยงามครับ ดู โอเคเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม สองโมงเลยนะครับ เมื่อกี้ประมาณสักเจ็ดโมงสี่สิบครับโดนผิดคิวไปตัวหนึ่งครับ เจอปลากายผิดคิวไปหนึ่งทีนะครับแต่เอาไม่ได้ครับ อุตส่าห์ตั้งคันสู้คันไม่ให้เอ็นหย่อนแล้วนะ แม่งยังมาสะบัดหลุดตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้เองไอ้ชิบหายตัวประมาณสองโลได้นะครับ โอ้โหก็เลยเสียดายครับ วันนี้ รู้สึกว่าปลาจะขึ้นดีนะ แนวโป๊ะเห็นไหมครับนั่นแนวโป๊ะเลยไปประมาณสักสามเมตร เนี่ยโป๊ะเนี้ยเลยไปประมาณสักสามเมตรเมื่อกี้ก็เห็นกระดงแหลมๆขึ้นอยู่ตัวหนึ่งนะครับไม่ต่ำกว่าห้าโล ไม่แน่อาจจะเป็นเทโพนะครับ เพราะกระโดงมันแหลมมากเลยเห็นขึ้นเห็นขึ้นเล่นน้ำอยู่ เลื้อยเลยแหละครับเห็นกระโดงเลย เพิ่งอย่างเมื่อกี้รู้สึกว่าวันนี้ปลาจะขึ้นดีนะแต่แนวนี้มันไม่ค่อยขึ้นมันจะไปขึ้นแนวเลยโป๊ะไปนั่นนะครับ แล้ววันนี้น้ำค่อนข้างจะแรงทีเดียวนะครับ เอ็นนี่เบ๋ไปทาง ทางทางขวาหมดเลยนะครับวันนี้น้ำแรง ใส่ตะกั่วยังไม่อยู่เลยครับ แต่เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตะกั่วใหญ่อีกนิดนึง น้ำแรงมากครับวันนี้ ก็ปลาขึ้นดีครับ ปลาใหญ่ๆขึ้นใช้ได้เลย แล้วก็มีปลาพวกปลาไล่เหยื่อนี่มาไล่กัดลูกปลาอยู่เยอะอยู่เหมือนกันผมไม่แน่ใจว่าเป็นกระสูบด้วยหรือเปล่า มาไล่กัดปลาแล้วก็จะมีปลาขึ้นเยอะนะครับวันนี้ ปลาเลื้อยเยอะเลยอะ ลองเฝ้าดูเมื่อกี้ก็แห้วไปแล้วครับยังเสียดายอยู่เลยเนี่ย ชิบหายตัวเกือบสองโลอ่ะ วัดปุ๊บนี่แม่งกระโดดเลยอ่ะเห็นเลยโอ้โหชิบหายปลากายนี่วา ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ กลางคืนนี่ถ้าว่าใครอยากลองมาเฝ้านี่ผมแนะนำเลยนะครับ เรามาเฝ้ากลางคืนดูครับปลากาย แต่ท่านี้จริงกลางวันก็เฝ้าได้นะครับเพราะว่ามันเงียบ มันไม่ค่อยมีคนครับ ก็น่าจะลองดูพรุ่งนี้อาจจะมาที่นี่อีกวันหนึ่งนะครับ พอรู้สึกว่าปลาใหญ่จะมีขึ้นอยู่เดี๋ยวจะหาเหยื่อมาเฉพาะมันเลย สี่โมงแล้วนะครับ เนี่ยครับเรือเวลาไอ้คันนี้มาไอ้ลำนี้มาได้ประมาณสี่โมงสี่โมงกว่าๆครับ วันนี้เงียบครับสี่โมงแล้วยังเงียบอยู่เลย ตั้งแต่ปลากายหลุดไปนี่ไม่มีปลาหาไม่มีปลาอะไรมากินเลยนะครับ นิ่งเลย ตอนนี้ก็มีคนมาตกอีกคนหนึ่งนะครับอยู่ทางฝั่งนี้ อืม ไปอยู่นู้น มีมาตกอีกคนหนึ่งครับ วันนี้น่าจะมาเยอะกันอยู่นะครับเพราะเมื่อวานมานี่คนเยอะอยู่เหมือนกัน หลายคนเลยทีเดียวครับ หมายนี้รู้สึกว่าคนจะเริ่มเข้ากันแล้วครับ ตอนนี้ปลานิ่ง มันก็มีปลาเล็กกินนะครับมีตัวจิ๋วเงี้ยก็เลยต้องปล่อยมันก็มีกินประมาณสามสี่ตัวครับ มีหางแดงสองตัวแล้วก็ปลาสังขวาตัวเล็กๆสองตัว ก็เลยปล่อยครับ ไม่เอาไปทำไมปล่อยให้มันโตดีกว่า เอาที่มันไซส์พอกินได้ครับถึงจะเอา บรรยากาศตอนนี้ก็ยังนอนไม่ได้ครับเนี่ยแดดแม่งร้อน แดด แดดยังมาอยู่นะครับยังนอนไม่ได้ ส่วนตีไปตรงนี้ยังนิ่งครับ แต่เดี๋ยวก็จะเช็คแล้วครับเพราะว่าประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว ต้องเช็คเหยื่อแล้วครับ เพราะบางทีปลาเล็กกินเราไม่รู้ครับ เนี่ยครับ ไอ้พวกเนี้ยมากินเยอะเลย ไซส์ประมาณขนาดเนี้ย คือต้องหมั่นเช็คเหยื่อครับไม่งั้นมันก็คาอยู่แค่ดีไม่ดีตายอีก นะครับไซส์โอ้โหเบลเลอร์เบล่าเลยแดก สั่งเขาว่าเข้าในน้ำก็จะเริ่มดีแล้วนะครับ เนี่ยครับไซส์ประมาณขนาดนี้แหละ เยอะครับ ปลากินดีจัดครับ มองท้องฟ้าเล่นแล้วครับไม่มองเบ็ดแล้ว นิ่งเลยครับนี่ ว่าจะซ่อนตาดำซะหน่อย นี่ครับเบ็ดยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยครับ ไม่ค่อยเอาเลยครับ วันนี้แปลกนะ เมื่อสองวันนี้ยังกินอยู่เลย เมื่อวานก็ยังกินอยู่นะครับ วันนี้นิ่งเลย น้ำตอนนี้ก็เริ่มจะลงแล้วด้วยนะครับ อืม นี่มองท้องฟ้า สวยงาม ท้องฟ้าช่างสวยจริงๆ เบ็ดเบิดไม่ต้องมองกันแล้ว นี่ เพิ่งจะได้เพิ่ม ตอนนี้ได้มาทั้งหมดนี่ห้าตัวเองนะครับ ตั้งแต่เช้า เรียกว่าวันนี้คงจะเจ๊งแล้วครับ ปลาไม่กินเลย โอ้ลมแรงมากเลยดู ลมแรงครับ โอ้โห หลับสักตื่นนี่สบาย เดี๋ยวไม่แดก เดี๋ยวว่าจะเก็บเบ็ดนอนแล้วครับเนี่ย บ่ายสองโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตกอยู่คนเดียวแล้วครับ กลับไปกันแล้ว ไม่แน่ใจว่าเย็นจะมากันอีกหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้วครับ ปลาก็เพิ่งจะมาเริ่มกินเมื่อเกือบเกือบบ่ายสองนะครับ ประมาณบ่ายโมงห้าสิบเนี่ย ปลาเริ่มจะฉวยแล้วครับ และน้ำวันนี้ลง ใช้ได้ครับ น้ำไหลด้วยครับ น้ำลงและไหล แต่ยังลงไม่เยอะถ้าเทียบกับเมื่อวานนะ ถ้าว่าเมื่อวานนี่มันแห้งแล้ว ตอนนี้มันยังพอเหลือหน่อย เห็นไหมครับ เนี่ยวันนี้น้ำยังพอเหลือหน่อย ปลาเพิ่งจะมามาเริ่มกินเองนะครับ จากเช้านี้ได้มาห้าตัวเองนะ นี่ก็เริ่มกินมีสักสี่ สามสี่ตัวครับ ก็ถือว่าเริ่มกินแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ก็กลับมานิ่งอีกแล้วครับ กินเป็นพักๆ และริมๆไม่รู้เห็น เห็นกระโดงปลาอะไรนะครับ ใหญ่ๆผมก็เลยตีเบียดข้างในไปคันหนึ่ง นี่คันนี้ครับ พอเห็นกระโดงปลาอยู่ ตัวไซส์ใช้ได้เลยครับ กระโดงใหญ่ ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรนะครับ เผื่อจะเป็นบักแตงโมนะครับ นี่ตอนนี้ก็มีเรือมาจอดนะครับ เทียบท่าอยู่หนึ่งลำครับ ทิ้งสมอ นี่ แดดก็เริ่มดีแล้วครับ มาแล้วแดด เริ่มร้อนซะแล้ว นี่ไม่มีใครแล้วครับ โล่ง เหลือผมคนเดียวแล้ว ก็เดี๋ยวว่าจะตีสักสองไม้แล้วก็จะเลิกแล้วครับ ประมาณสามโมงครึ่งเหมือนเดิมนู่นเรือมาแล้ว เรือเวลากลับบ่ายสองครับ นี่เรือเวลามาแล้ว ก็กะจะสองไม้ครับ อยากจะได้ตัวใหญ่ๆสักตัวนึงครับ ไม่รู้จะกินหรือเปล่า เมื่อเช้าก็เสือกหลุดไปชิบหาย แม่งมาสะบัดหลุดตรงเนี้ยครับ ริมๆฝั่งเนี่ย อื้อหือ เสียดายเสียดาย ไม่เป็นไรครับ โอกาสหน้ายังมี เก็บของหมดแล้วครับผม ดูบรรยากาศป่าก่อนครับนี่ มีแต่ป่าป่าป่าทั้งนั้น ดูครับ ป่าจริงๆหมายนี้สมควรจะเป็นชื่อป่าครับมาดูปลากันดีกว่าครับวันนี้ นี่ครับ จากเมื่อเช้าห้าตัว เห็นไหมเอ่ยวันนี้กำมังเยอะนะครับ จากเมื่อเช้านี้ได้มาห้าตัวเพิ่งจะมากินประมาณเกือบเกือบบ่ายสองครับ นี่แล้วมันก็มากินเรื่อยๆได้กำมังใหญ่มาตวงด้วยครับเห็นไหม นี่กำมังใหญ่ครับ ฝ่ามือเลยทีเดียว <coughs> วันนี้กำมังกินดีนะครับโดยเฉพาะช่วงบ่ายๆหลังบ่ายสองไปแล้วนะครับปลามันเริ่มกินถี่ แต่ช่วงเช้านี่ไม่เอาเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าพอมีตัวนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมาเลยนะครับตอนเย็นธรรมดาเย็นน่าจะมีคนเยอะวันนี้ไม่มีคนเลย แต่เมื่อวานนี่คนบานเลยตอนเย็นๆ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ